ผมน่ะลงแน่ครับ ลงฮะ คือถ้ามาก้าวล่วงอย่างเงี้ยผมลง ไม่ใช่ลงสมัครรับเลือกตั้งงั้นลงถนนแน่ เจอกันนะครับ เวลาผมไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปคนเดียวแล้วครับก็ไปทั้งขบวนนะฮะไอ้หนูตะวันเนี่ยเป็นเบี้ยตัวหนึ่ง ถ้าเขาเป็นไรตายไปติดคุกไปเขาก็มีเบี้ยตัวอื่น มาเล่นต่อลูก นะครับถ้าจะจัดการเนี่ยมันไปจัดการ ไอ้หนูตะวันอย่างนี้ไม่ได้ลูกมันต้องไปจัดการตัดมือไอ้คนเดินเบี้ย นะครับ ในทุน ต้องเช็คเส้นทางการเงินนะครับ เด็กได้เงินมาจากไหนอะไรอย่างไร นะครับ ต้องต้นตอครับต้องจัดการต้นตอนะครับ ตอนนี้ต้นตอก็ขาเป๋อยู่นะครับ ขาเป๋อยู่นะฮะ ผมไม่อยากให้คนไทย ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วครับ มีครั้งหนึ่งนะครับเมื่อผ่านมาประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยบ้านหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ลูกเมียแตกแยกกันหมดเลย พ่อเหลืองแม่แดง ผมเกิดวันอาทิตย์นะครับ ผมจะใส่เสื้อสีแดงก็บอกว่าผมเป็นสีแดงพอผมไปใส่เสื้อสีเหลืองเป็นข้าราชการส่วนใหญ่มันจะมีเสื้อสีเหลืองเป็นเสื้อลำลองถ้าไม่แต่งเครื่องแบบก็บอกผมเป็นเหลือง โอ้ผมไม่อยากเป็นเหลืองเป็นแดงอะไรกับเขาแล้วครับ ผมเลยมาใส่ลายสก๊อตอย่างนี้ไงเนี่ย นะครับ เนี่ยใส่ลายขวางๆอย่างเงี้ย ใส่อย่างพี่ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นสีอะไรสีฟ้าอีกคือใส่สีอะไรไม่ได้เลยไอ้นี่เป็นสีแดงไอ้นั่นเป็นสีเหลืองมันแยกพวกกัน กูใส่แม่ลายสก๊อตอย่างนี้นะครับมาเนี่ยตั้งกลุ่มก็พวกไอ้สก๊อตละมั้งมาเนี่ยนะฮะ ตายแล้วบ้านเมืองมันถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ยนะฮะ